นะ เนหะ นะหะกะตุ นะชาลิติ อิมะอะมิ อุอุมะวา สวาหะ
โดน ดา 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 ดา
พี่วง พี่วง
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันกำลังเรียกผีช้างมาเหยียบพวกเรา
เรารีบไปดีกว่า ท่าทางไม่ค่อยดี
ไปกับนาย
สวงสเวียง
เอาเป็นอะไรพี่วง ถอนหายใจทำไมเนี่ย
ถ้ามันฮึดสู้ขึ้นมาพวกเราเสร็จมันแน่
แล้วเสียงผีช้างเมื่อกี้
มันก็เป็นแค่ภาพลวงตา โชคดีที่เราหลอกมันสำเร็จ ไม่งั้น มีหวังพวกเราได้ตายกันทั้งหมดกลางป่านี่แหละ
ไอ้ยอด เอ็งเห็นไอ้เทิดกับคุณดาไหม
ไอ้กิ่ง มีรอยเท้าของคนสองคนตามไอ้เทิดกับคุณดาทั้งขาไปและขากลับ แต่ไม่มีของไอ้เทิดกับคุณดา ข้าไม่ได้อยากจะแช่งเพื่อนนะเว้ย แต่รูปการมันอดคิดแบบนั้นไม่ได้จริงๆ
แต่พวกเอ็งอย่าลืมสิวะ ว่าไอ้เทิดมันหายตัวได้ มันกับคุณดาเคยหายตัวพร้อมกันแล้วมันจะทิ้งรอยเท้าไว้ได้ยังไง
จริงด้วย ข้าลืมคิดถึงข้อนี้ไปเลย
เมื่อตะกี้ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม พวกเองว่า ไอ้เทิดมันหายตัวได้
เออ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมืดแล้วข้าว่ารีบกลับไปตั้งหลักที่บ้านลุงแต้มกันดีกว่า
ก็ดี
เฮ้ย พวกเองยังไม่ได้ตอบข้าเลย ข้าถามว่า ไอ้เทิดมันหายตัวได้ใช่ไหม
มีอะไรไปคุยที่บ้านลุงแต้มดีกว่าครับ อ่ะ
ค่อยๆพี่
บัคกะบูอินเตอร์